ต่อมาคุณสื่อฟ้าศิลป์ สื่อฟ้าศิลป์ภูวนาถ ขออานิสงส์ร่วมกัน เคยร่วมทำหน้าที่ใช้หนี้แผ่นดิน และมาทำบุญ สำนวนนี้นี่คุณไหม มาทำหน้าที่ใช้หนี้แผ่นดินและมาทำบุญ สำนวนนี้คุณจำลองเป็นคนตราขึ้นมา มาทำหน้าที่ประท้วง ประท้วงรัฐบาล ทรราช มาประท้วงไปประท้วงกันจนกระทั่ง รัฐบาลทรราช ซึ่งมันก็ยัง ไม่เสด็จน้ำนะทุกวันนี้ยังไม่เสด็จน้ำทีเดียว รัฐบาลทรราชยังไม่เสด็จน้ำยังเป็นภาระ ยังไม่ยอมอยู่นั่นแหละ ทั้งที่ มันน่าจะ ก็ไปเสวยสุขสิจะมีชีวิตอยู่อีกกี่ปี เงินทองก็อยู่สบายๆแล้วแต่ก็ยังจะ อยากได้อำนาจคืน อยากจะเข้ามาอีกแก่แล้วนะ70 กว่าแล้ว ก็ยังไม่ยอมลดราวาศอก เงินทองก็โอ้โหอาตมาว่า ใช้แต่ดอกเบี้ยอยู่ตลอดทุกวันเนี่ยต้นไม่ต้องลดเลย ดอกเบี้ยทบต้นมันก็ทำให้ต้นสูงขึ้นสูงขึ้นอยู่ได้ซ้ำ นะ ขี้เหนียวแกเป็นคนขี้เหนียวไง แกเป็นคนขี้เหนียว แล้วก็อย่างนั้นแหละแกตายแล้วเงินก็ยังอีกเหลือเยอะแยะ เอาเงินนั่นแหละใช้เผาก็ได้ไม่ต้องไปใช้ฟืนเลย นี่อาตมาก็พูดความจริงให้มันน้ำหนำใจเป็นหน่อยๆสำหรับคนที่ฟังแล้วก็รู้สึกว่าสนุกไปด้วย คนไม่สนุกด้วยก็ขออภัย นะ อย่างลูกหลานเขาฟังแล้วอาจจะโอ้โห นะ ช้างน้ำหน้าเพิ่มขึ้นหลายกิโลเมตร เราได้ไปแสดงธรรม โดยการประท้วงแบบ โลกุตระ ประท้วงที่ไม่ใช้ความรุนแรงไม่ใช้อาวุธ ประท้วงเอาความจริง ไขความจริงออกมาให้มากๆหมดๆซึ่งเป็นประวัติศาสตร์ทางการเมือง ที่คนในโลก ที่รักประชาธิปไตย ยังไม่มีไหวพริบยังไม่มีปฏิภาณที่จะรู้ว่า อ๋อ ประชาธิปไตยที่สุดยอดประชาธิปไตยโลกุตระมันเป็นเช่นนี้เองเหรอ อย่างที่ชาวอโศก กองทัพธรรม ได้ไปแสดงพฤติการ ร่วม และก็ให้พาประชาชนร่วมกัน ทำเงินขึ้นมาจนกระทั่งมีผลสำเร็จเป็นรูปธรรม มีประวัติศาสตร์ทางการเมืองอย่างแท้จริงและไม่ใช่ รัฐบาลเดียวด้วย ไล่รัฐบาลไปได้ตั้งไม่รู้กี่รัฐบาล จนกระทั่งรัฐบาล อย่างนั้นน่ะทรราชอย่างนั้นน่ะ หมดอำนาจ แล้วก็ขึ้นรัฐบาลลุงตู่ หมดอำนาจก็ยังมีรัฐบาลลุงตู่ขึ้นมาเนี่ย เป็นอำนาจใหม่ อำนาจของ นอมินีของทักษิณมาทั้งหมด เป็นอำนาจเก่า อำนาจแบบนั้น อำนาจแบบทรราช แต่อำนาจที่เป็นสัมมาทิฏฐิอำนาจที่เป็น ของแท้ สอดคล้องกับทั้ง ประชาชนสถาบัน และก็ ทางด้าน ยุติธรรม ทางยุติธรรมด้วย เพราะงั้นสัจจะที่มันลงตัวกันขนาดนี้คุณไม่ต้องห่วงหรอก แต่ก็ประมาทไม่ได้ไม่ต้องประมาทพยายามระมัดระวังช่วยกันอย่าให้มันพลิกแพลงอะไรไป อย่าไปได้อีก ไปเป็นตัวอย่างอาตมาไม่ได้พูดเล่นพูดตามภูมิที่อาตมามีและจริงใจ ว่าจะเป็นตัวอย่างของโลก ตั้งแต่พวกเราพาทำมาตั้งแต่ต้น เป็นตัวอย่างของโลก นะซึ่ง ใช้ความสันติอหิงสาซื่อสัตย์บริสุทธิ์ คมลึกแม่นประเด็น เป็นเครื่อง ปฏิวัติ เป็นเครื่องทำงานในการล้มรัฐบาลต่างๆได้ ซึ่งมันไม่มีคนจะเชื่อ ไม่มีคนจะเชื่อ ประชาชนปฏิวัติไม่ใช่ลุงตู่ปฏิวัติ นี่ก็เห็นมายังทุกอย่างคนยังไม่ยอมรับนักรัฐศาสตร์ก็ยังไม่ยอมรับประชาชนเอามือเปล่าไปปฏิวัติได้ยังไงวะ มันมีปืนมีระเบิดมันก็ยิงเอาประชาชนมือเปล่าตายหมดเขาไม่เข้าใจเรื่องคุณธรรมของมนุษยชาติ อันนี้เป็นเรื่องคุณธรรมของมนุษยชาติ คุณธรรมจริงๆที่เป็นประชาธิปไตยที่มีคุณธรรมมีคุณวิเศษมีโลกุตรธรรมที่แท้จริงเลย เขาเข้าใจคำว่าโลกุตรธรรมไม่ได้ มันเป็นธรรมะที่ทวนกระแสสามัญ กระแสสามัญของโลกีก็เข้าใจอย่างที่คุณพูดคุณเข้าใจ เราก็รู้อยู่แต่ว่าอันนี้มันเหนือชั้นกว่านั้นแล้วเราก็พิสูจน์ให้ดู คุณก็ยังไม่เชื่อว่าจริง แต่คุณก็ยังเชื่อว่าพลเอกประยุทธ์ปฏิวัติ พลเอกประยุทธ์มีตำแหน่งหน้าที่คุมกองทัพมีมีดมีปืนมีระเบิดมีอะไรต่ออะไรมีอำนาจอยู่ในทุกประเทศแหละเป็นกองทหารนะ เข้ามาว่าผมขอยึดอำนาจเท่านั้นเองก็ประชาชนยึดอำนาจเสร็จหมดแล้ว อะไรนิวัฒน์ธำรงนะ คนสุดท้าย
บุญทรงไพศาล
นิวัฒน์ธำรง
บุญทรงไพศาล
นิวัฒน์
บุญทรง
แม่ชื่อเขาก็มันอาตมาก็ไม่ค่อยเก่ง นิวัฒน์ธำรง
บุญทรงไพศาล
บุญทรงไพศาล นั่นน่ะ เขาก็หลุดไม่มีอะไรเหลือแล้วล่ะเขาก็ รอเป็นตัวแทนตัว นอมินีสุดท้ายที่มันขาดแล้วด้วย โดยนายกคนสุดท้ายบอกว่า พี่รอหนูนะ พี่รอหนูนะ นายกคนสุดท้ายพี่รอหนูนะ แล้วหนูไปไหนวะ ให้พี่ติดคุก นั่น ซึ่งมันเป็นประวัติศาสตร์เป็นหลักฐานจริงจังเลยว่า ไม่ได้ไปลงมือใช้จริงมันมีอะไรองค์ประกอบต่างๆนานาชวนให้เข้าใจว่าใช้พลังนี้คนเขากลัวอำนาจปืนอำนาจ ของผู้ผบ.ทบ.หรือหัวหน้าคสช.ของพลเอกประยุทธ์น่ะเขาก็เลยต้องยอม ที่จริงนะประชาชนทำเสร็จมาแล้ว ทำเสร็จตั้งนอมินีทุกนอมินีมาจนกระทั่งคนสุดท้าย ซึ่งยิ่งลักษณ์ก็คือนอมินีของทักษิณนั่นเอง เดี๋ยวนี้ก็จะพยายามจะหานอมินีขึ้นมา อยู่อีกเนี่ย ตอนนี้ก็ยังพยายาม อาตมาว่าทำไมเราไม่เข็นคุณพานทองแท้ขึ้นมาเล่า อาตมารู้ว่าไม่มีน้ำยา พานทองแท้เนี่ยเขาก็พอรู้ว่า <laughs> เสียของหมดเลยเขาไม่กล้า นอกจากไม่กล้าแล้วมีลึกๆเลยว่า ก็ น้องเขยก็ดี เอาคนนอกสมัครก็ดี คนสมัครก็ไม่เข้าตา มาน้องเขย น้องเขยก็คือน้องเขยเนาะน้องเขยก็ห่างหน่อย ก็ไม่เคยดี เอาน้องสาวตัวเองเลย ซึ่งน้องสาวตนเองเนี่ย อาตมาก็มีหลักฐานว่าจริงๆแล้วคือลูกเขาเองอะ ตั้งแต่เขายังเรียนหนังสืออยู่ ลูกเขาคนนี้ เสร็จแล้วพี่สาวก็เลยปุโรปุเรเอาไปว่าเป็นลูก ฮะพี่สาว แม่ ปุโรปุเรไปเป็นลูก ซึ่ง เรื่องนี้มันก็มีหลายครอบครัวมีอย่างนี้เยอะไป นะแม่ปุโรปุเรเอาลูกของลูกสาวมาเป็นเอาลูกสาวลูกชายมาเป็นลูกซะเพราะว่ามันยังไม่อยู่ในวัยที่ก็มาใส่เป็นชื่อเป็นธรรมเนียบอะไรได้ขึ้นไปเป็นเสร็จแล้วก็กลายเป็นเรื่องอะไรไปจะจริงเท็จไม่มีปัญหาหรอกนะอันนั้นก็เป็นได้แต่เอาเถอะถึงอย่างไรก็เอาพฤตินัยพฤติกรรมของเขาที่เขาก็ประพฤติเนี่ยมัน เอามามันเป็นผลกระเทือนต่อมนุษยชาติเขาอื่นๆนะ มันสรุปแล้ว ประชาธิปไตยไทยเนี่ยเป็นตัวอย่าง เป็นไพโอเนียหัวเจาะของประชาธิปไตยที่สุดยอด และประวัติศาสตร์ของรัฐศาสตร์ประชาธิปไตยของไทย ที่อาตมา ปะชื่อว่าเป็นประชาธิปไตยแบบโลกุตระ ประชาธิปไตยบุญนิยม ประชาธิปไตยของพระพุทธเจ้า คนนักรัฐศาสตร์ก็ยัง มึนๆงงๆอยู่นั่นนะเขาก็ยังเข้าใจไม่ได้หรอก นะ ซึ่งอาตมาพูดไปแล้วเขาก็หัวเราะฟันร่วงอยู่นั่นแหละนักรัฐศาสตร์ที่เขาเรียนมาตามตำราตะวันตกตำราเทวนิยม เขาไม่รู้จักอเทวนิยมของพระพุทธเจ้าตำราตะวันออก ตำราด้าน เนี่ยทางอินเดียที่อินเดียตะวันออกเนี่ยเขาไม่รู้หรอก แต่ก็ไม่เป็นไรรู้ไม่รู้ไม่มีปัญหาอาตมามีสิทธิ์จะพูดความจริงนำไปเรื่อยๆแล้วมันก็จะ ทุกคนจะเข้ามาหาตรงนี้ จะเข้ามาหาสัจจะตรงนี้ ศึกษามาเถอะจะใช้เวลาอีกนานเท่าไหร่ก็แล้วแต่ จะเข้ามาหาตรงนี้เพราะมันเป็นยอดพีระมิดไงมันขึ้นมาเรื่อยๆสุดยอดพีระมิดก็คือโลกุตตรธรรมนี่แหละ มันจะขึ้นมา ถ้าไม่เช่นนั้นมันก็ ไม่เจริญไม่ถึงที่สุด แม้มันจะมี กลุ่มที่เป็นโลกุตตรบุคคลหรือกลุ่มโลกุตตรจะได้น้อยที่สุดในยุคการ สมัย พุทธศาสนาสมณโคดมเนี่ย มันจะได้น้อยได้มากเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไร มันก็จะเป็น หัวเนื้อเชื้อ เป็นเชื้อหัวเชื้อ ที่จะนำพา โลกุตรธรรมประชาธิปไตยแบบโลกุตรธรรมนี้ไป อาตมายังไม่ได้เขียนต่อ เรื่องประชาธิปไตย นี่แหละแบบนี้ประชาธิปไตยโลกุตระนี่แหละซึ่งอาตมาจางว่าเป็นประชาธิปไตยไทย ที่ไม่มีใครเหมือน ยังไม่ได้เขียนต่อตอนนี้เขียนปัญญา8ยังไม่จบ ก็ค่อยๆไล่ไป ทำปัญญาให้จบเป็นเล่มแล้วก็ค่อยพิมพ์ไปแล้วก็ค่อยจบแล้วก็เขียน ก็ตั้งใจอยู่ว่าเขียนปัญญาแล้วก็เขียน ประชาธิปไตยแล้ว คงจะรีทายตัวเองคงจะพักไม่เขียนต่อเป็นชิ้นเป็นอันจะเขียนอะไรก็เขียนเล็กๆน้อยๆเขียนอะไรเป็นซีรีส์เป็นเรื่องเป็นโอ้โหมันเมื่อยจริงๆ <laughs> มันเมื่อยแล้วมันก็ คืออาตมามีเชิงรู้มากยากนานอยู่ในตัวด้วย มันเลยไม่จบง่ายไม่จบทุกทีมันรู้มากยากนานอันนี้ก็น่าใส่อันนี้ก็น่าใส่คล้ายๆท่านประยุทธ์โตเนี่ย ท่านก็ไม่โอ้โหมันน่าทั้งนั้นเลย อาตมาก็สงสารตรงนี้ท่านเนี่ยท่านหลงความรู้ นะก็นี่ก็พูด ให้สติท่าน ในฐานะที่ท่านอายุน้อยกว่าแต่ท่านเป็นพันเตนะ <laughs> สาธุขอ เข้ามาขออภัย นะท่านเป็นพันเตเพราะท่านบวชก่อน นี่ทาง วัฒนธรรม ทางวินัยผู้บวชหลังจะอายุมากยังไงจะสูงส่งขนาดไหน เป็นพระอรหันต์เป็นโพธิสัตว์ระดับไหนก็ตามก็ต้องไหว้พระ ที่บวชก่อนแม้จะเป็นพระสามัญพระ ไม่ได้เป็นอริยะเลยก็ตาม ผู้บวชก่อนต้องไหว้นี่เป็นหลักเป็นวินัยของ พระพุทธเจ้านะ ซึ่งท่านก็จริงใจนะท่านก็จริงใจท่านก็ทำ แต่ก็อาตมาก็เห็นใจอ่ะก็น่าสงสารก็เตือนก็บอกว่าเอาหน้าลองสรุปแล้วก็มาทำให้มันเป็นขั้นๆเข้าใจตั้งแต่กายสกายทิฏฐิแล้วก็ไล่มาเรื่อยๆแล้วลองอ่านหนังสืออาตมานี่ดีๆท่านอ่านหนังสือสารพัดนะแต่ทำไมไม่อ่านหนังสืออาตมาให้แตกฉาน ท่านอ่านหนังสืออะไรเยอะและแตกฉานในอะไรเยอะเอามาใช้โอ้โหยาวมาก แล้วมันไม่จบไงของอาตมามันมีจบไง มันจบอนัตตามันจบปรินิพพานเป็นปริโยสารด้วย เขายืนยัน มันจบที่อนัตตาหรือจบที่ปรินิพพานเป็นปริโยสารด้วยจริงๆเนี่ยอาตมาสรุปลงไปให้ชัดๆนะ ท่านจะรู้พยัญชนะพวกนี้ไปศึกษาดีๆแต่รู้อย่างท่านนะยังไม่ได้รู้อย่างอาตมาพูดทีเดียว ถ้าท่านรู้จริงๆอย่างที่อาตมาพูดเป็นสัจจะเป็นหนึ่งเดียวตรงกันนะท่านจะ สะดุด จริงๆเลยท่านจะสะดุดและอาตมาก็ว่าท่านจะเห็นลักษณะว่าการละอายอย่าง แรงกล้า จะเกิดขึ้น ในจิตของท่านเลย นะละอายอย่างแรงกล้าจะเกิดขึ้นในจิตของท่าน แต่คนที่ยังมีอัตตามานะอยู่มันไม่ละอายหรอกนะมันยังไม่หมดอัตตามานะรู้แจ้งรู้จริงถึงความจริงแล้วโอ้โห เราเนาะเราทำไมถึงได้ มั่วซั่วขนาดนี้มันจะรู้ตัวเองเลยมันจะสงสารตัวเองมันจะเห็น วัฏสงสารของตัวเองอย่างชัดเจน นะ